พ่อบอกแกกี่ครั้งละทำไมแกยังทำแบบนี้อีก พ่อพูดดีๆอ่ะแกไม่ฟังใช่ไหม ในเมื่อพ่อพูดดีๆแล้วแกไม่ฟัง พ่อจะทำโทษแก
อันหยุด
แม่ไม่มาขวางผมทำไมเนี่ย คุยครับ กล้อง ทำอะไรมาอีกล่ะ พ่อเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทำตัวดีๆอ่ะ รู้ไหมว่าพ่อทำงานเหนื่อยขนาดไหน นี่นะ แค่เป็นเด็กดีอ่ะตั้งใจเรียนอ่ะมันยากมากเลยไงฮะ สอนทุกวันทำไมไม่รู้จักจำฮะ
โอ๊ยพอก่อนค่ะพอได้แล้วค่ะ เขากล้องไปทางนู้นก่อนลูกไป คุณพ่อคะ เขากล้องอ่ะมีเรื่องต่อยตีกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ ครูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ทำไม เขากล้องถึงได้เปลี่ยนไป เมื่อก่อนน่ะ เขากล้องเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ ตั้งใจเรียน แต่มาพักหลังเนี่ย เขากล้องไม่ตั้งใจเรียนเลยค่ะ การบ้านก็ไม่ค่อยทำ แถมยังมีเรื่องกับเพื่อนประจำอีกอะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับครู ผมทำโทษมันก็แล้วอ่ะ สอนมันก็แล้วอ่ะ มันก็ยังทำตัวแบบนี้อยู่อ่ะ แค่ผมทำงานมาก็เหนื่อยมากพอแล้วอ่ะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกอ่ะ ทุกวันเนี้ย แทบจะลุกยืนไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ ผมถามอะไรอ่ะ มันก็ไม่เคยตอบเลยอ่ะ
คุณพ่อคะ คุณครูว่า คุณพ่อ ค่อยๆคุยกับน้องดีๆนะคะ ครูเชื่อว่า ไม่มีใครเข้าใจเด็กเท่ากับคนในครอบครัวอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครู ผมลาละ ครับ ไอ้ข้าวกล้อง นี่ มานี่มานี่ มานี่เรามานี่นั่งลงไป พ่อบอกแกกี่ครั้งละทำไมแกยังทำแบบนี้อีก พ่อพูดดีๆอ่ะแกไม่ฟังใช่ไหม ในเมื่อพ่อพูดดีๆแล้วแกไม่ฟัง พ่อจะทำโทษแก
อันหยุด
แม่ไม่มาขวางผมทำไมเนี่ย
ตีเลย ถ้าแกกล้าตีก็ตีเลย
แม่ก็เป็นซะแบบเนี้ย เขาก็มาเลยเป็นแบบนี้ไงแม่
เขากล้อง กล้องไปเลยลูกเดี๋ยวย่าจัดการเอง เขากล้อง ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไปรีบไปเลย รีบไป
แกจะไปไหนแกมานี่ แกมาคุยกับพ่อให้รู้เรื่องก่อนนะ
อัน คุยกับแม่นี่แหละ ก้อง ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ย่าบอกไปก็ไปสิลูก มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ นะลูกนะ ไปเลยไป
แม่ แม่ เขาก็มันเป็นลูกผมนะแม่ ผมก็ต้องสั่งสอนลูกผมสิ เพราะแม่ให้ท้ายมันแบบนี้อ่ะ มันถึงได้ทำตัวแย่แบบทุกวันนี้ไง และอีกหน่อยมันโตขึ้นมาแม่ มันจะเป็นคนดีได้ยังไงอ่ะ
อัน แล้วแก สอนตัวเองได้หรือยัง
อะไรของแม่เนี่ย
อ่า จัดไปเลยเพื่อน
สบายมากแค่เนี้ย
เออมันต้องอย่างนั้น
กินแต่เหล้าทุกวันน่ะเมื่อไหร่จะเลิก
เยี่ยม
ไม่รู้จักจะไปหาอะไรทำที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้หรือยังไงอ่ะ
เฮ้ยอัน เมียแกนี่มันกล้าด่าแกขนาดนี้เลยเหรอวะ
พูดมากนะบี เดี๋ยวกู อยากโดนนักหรือไง เพื่อนฉันมาบ้านทั้งทีอ่ะ ทำไมแกไม่รู้จักดูแลให้ดี ไปหากับแก้มข้างหลังมาสิ พ่อแม่แก ไม่สั่งสอนบ้างหรือไงฮะ สักโบกดีไหม ไป ไปหากับแก้มมา โอ้ ไปสิ
เออนั่งนั่งนั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อ
โทษที
เฮ้ยต้องแบบนี้เว้ยเราเป็นผู้ชาย อย่าไปกลัวเว้ย
ที่โหด
จับไปเนี่ย
ไอ้ชาอีกแล้วเหรอ
เตรียมยกต่อเลยก็เมื่อกี้มึงยกไม่หมดไง
ได้เพื่อนได้ <coughs> สบายมาก
เอาให้หมดเลยนะเว้ยรอบเนี้ย เออมันต้องอย่างนั้นยกให้หมดเลย ดี เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ วะ นี่แกอยากลองดีใช่ไหมบี
เอ้ย
ได้ นี่
ไอ้แอนไปนะ
แกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม
ไอ้แอนไป
นี่ มานี่
ฉันเจ็บไอ้แอน
แกมานี่
ไป
มานี่
ฉันเจ็บไอ้แอนไปไปไอ้แอนปล่อยนะฉันเจ็บไอ้แอนไป
มานี่
ไอ้แอนไปไปสิ
นี่
ไอ้แอนไอ้แอนไป
เขากล้อง
แม่ครับ แม่เจ็บไหมครับ ผมทายาให้ไหมครับแม่
เขากล้องลูก แม่ไม่เป็นไร แม่ไม่ได้เป็นอะไร หนูหิวข้าวไหม กินข้าวมาหรือยัง วันนี้มีไข่พะโล้ด้วยนะ แม่ซื้อมาจากตลาด กินไหม อ่ะไม่เป็นไร ไหน ดูซิ วันนี้มีการบ้านหรือเปล่า มาแม่สอนให้ลูก
แต่แม่ครับ ผมไม่อยากทำการบ้านครับ
ข้าวกล้อง จำไว้นะลูก การบ้าน คือความรับผิดชอบ ถึงหนูไม่อยากทำแต่หนูก็ต้องทำนะ เข้าใจไหม
ครับ
มาเดี๋ยวแม่สอนการบ้านให้ลูก ไหนดูซิวันนี้มีอะไรบ้าง ประโยคนี้ กีตาร์ กีตาร์ ตัวสุดท้ายคืออะไรลูก G U I T A แล้วก็อะไรลูก
อา
เก่งมาก เก่งมากลูก มา มาเดี๋ยวแม่สอนนะ อันต่อไปลูก ไหนหนูลองสะกดสิ หนูลองสะกดสิ
ดี ไอ จี ไอ ที เอ แอล ซี เอ เอ็ม อี อาร์ เอ
เก่งมากลูกแม่ เก่งมากลูกแม่ ข้าวกล้อง แม่ขอโทษนะลูก ลูกรักของแม่ แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่อยากทิ้งลูกเลย แต่แม่ทนไม่ไหวแล้วจริงๆลูกไม่ต้องเสียใจไปนะ แม่สัญญา ถ้าแม่สบายแล้วอะ แม่จะกลับมารับหนูนะลูก แม่รักลูกยิ่งกว่าอะไรในโลกนะ แม่ แม่
มานี่เข้ากล้องมานี่มานี่ ฉันสอนแกเท่าไหร่ทำไมแกไม่รู้จักจำทำไมแกทำตัวแบบนี้ นี่แกไม่ส่งการบ้านอีกแล้วใช่ไหม ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายอ่ะ หวังให้แกได้ดี หวังให้แกเป็นคนดีอ่ะ ทำไมแกทำแบบนี้ ทำไมถึงดื้อ สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำฮะ ฉันสอนเท่าไหร่ทำไมแกไม่จำทำไมแกไม่ฟัง ฮะแกตอบมาดิ เอากล้อง เอากล้อง จะไปไหนน่ะ พ่อพูดยังไม่จบเลยนะกลับมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย มันจะไปอะไรนักหนาวะกับลูกนะ ปล่อยปล่อยไปบ้างดิ เรามากึบกันดีกว่าเพื่อน จะได้สบายใจ เชื่อฉันสิ เฮ้ย ซีเรียสมากนะ ว่าแต่วันนี้ มีกับแก้มอะไรบ้างวะ
กับกงกับแก้มอะไรวะไม่มีหรอก บีมหนีไปมีชู้แล้ว ใครมาทำให้กินอ่ะ
อ้าว ช่างมันช่างมัน มันไปเดี๋ยวมันก็กลับมา มันจะไปหาผัวหล่อๆดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนวะ ใช่ไหม เอ้ย
แกนี่ พูดถูกหูฉันเหมือนกันนะ
เอ้ ยไปไปไปเพื่อนเราไปกึบกันดีกว่าเว้ยไปไปไป
ไปไปไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย เอาแก้วมาแก้วมาเลย
ฉันไปเอาแก้วมาให้
จะได้สบายใจเออเออเออ
รอแป๊บนะ
มีอะไรก็เอามาเลยกินก่อน
แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง กินเหล้าเนี่ยมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ไม่เหมือนลูกฉันอะ วันๆมีแต่เรื่องปวดหัวมาให้อะ สอนเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักจำ ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายอะ ส่งมันเรียนอะ ทำไมมันไม่ตอบแทนฉันบ้างวะ
เฮ้ย ไอ้กล้องมันก็เป็นเด็กนะ จะไปอะไรมันมาก ปวดหัวเปล่าๆเว้ย
โอ้ย โอ้ย
เชื่อแล้วดิ เครียดมาก เดี๋ยวก็ล้มป่วยไปอีก
เฮ้ยมันจะ
ปล่อยวางบ้างเฮ้ย
คนอย่างฉันไม่ป่วยง่ายหรอกเว้ย
งั้นต้องเอาไป เอาอีกแก้วหนึ่งเว้ย
มา
เออ เออ มันต้องแบบนั้นเลยเว้ยเพื่อน
ไอ้จับไว้จับไว้ลง
เออ
เอ้ เต็มเลย
เอ้ยพอพอ
ยกหมดเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยน้ำตามน้ำตามน้ำตามเดี๋ยวก็ตายหรอก
มันอยู่ในโคลนตมแบบนี้ทุกวัน และยังจะบังให้เนื้อตัวมันสะอาดได้ยังไงฮะ
เออ
แก อยากให้ลูกเป็นคนดี แต่ทำไมแกไม่ดูสิ่งแวดล้อมที่แกสร้างให้มัน มันเห็นทุกวัน พ่อกินเหล้าเมา และไปต่อยตีมีเรื่องกับคนอื่นเข้าไปทั่ว แล้วยังจะมาหวังให้เด็กมันเป็นคนดี แล้วมันจะหาตัวอย่างที่ไหนให้มันทำตาม
ผมขอโทษครับแม่
ถ้าแกรักลูกจริงอ่ะ แกต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างมันสิถึงจะถูก
พ่อครับ
กองลูก พ่อขอโทษนะ ต่อไปนี้ พ่อจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะ พ่อสัญญา
พ่อครับ ผมคิดถึงแม่ครับพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูก พ่อจะไปตามแม่กลับมาอยู่กับเขากล้องเอง
จริงเหรอครับพ่อ
จริงลูก พ่อสัญญานะ พ่อรักเขากล้องนะ
ครับ
โอ้ ก้อง ต่อไปนี้เขาก้องจะเป็นคนดีนะครับ
ครับ
กลับมาแล้วจ้า
อ้าว พี่อัน
ทำไรอ่ะเก็บผ้าเหรอ
จ้า
มาพี่ช่วย อืม
ทำงานเหนื่อยไหม
นิดหน่อยอ่ะวันนี้สบายมาก เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย อัน สักหน่อยไป
ไปเลยเพื่อนฉันเลิกแล้วว่ะ
อ๋ออะไรวะ กลัวเมียเหรอวะ โถ่เอ้ย วันหลังจะไม่มาชวนในเปลืองน้ำมันแล้ววะเบื่อจริงเว้ยพวกกลัวเมียเนี่ย
เออ
ไปดีกว่า
จริงๆเลยเพื่อนคนนี้เนี่ย เก็บผ้ากันดีกว่าแม่
พ่อครับแม่ครับ
เฮ้ย อะไรอะลูก
ผมได้รางวัลนักเรียนดีเด่นครับ
โอ
เฮ้
้
ย เก่งมากเลยลูกหูยเขากล้อง ลูกแม่เก่งจริงๆเลยอะ
เก่งที่สุดเลยลูกพ่อหืม โหสุดยอดอะ <laughs> เข้ากล้องลูก พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ
แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกนะ คนเก่งของแม่
ลูกเรานี่เก่งสุดๆเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวนี้ แม่จะไปติดฝาบ้านดีไหมใส่กรอบไปด้วย
เออดีแม่ดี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  อันนี้เดี๋ยวพ่อตั้งโชว์ไว้หน้าห้องเลย นี่ สุดยอดเลยลูกพ่อ
มาก